สวัสดีครับ ผมณัฐโชติ เหมทอง รองกรรมการผู้จัดการบริษัทซีพีแรมจำกัด อยู่ในกลุ่มธุรกิจค้าปลีกและการตลาดในเครือเจริญโภคภัณฑ์ดำเนินธุรกิจผลิตและจัดจำหน่าย อาหารพร้อมรับประทานและผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ครับซีพีแรมมีนโยบายและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างคุณค่าทางสังคมและสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานการกำกับดูแลกิจการที่ดีให้เป็นหนึ่งเดียวกับธุรกิจ เพื่อสอดคล้องกับยุทธศาสตร์และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการผลักดันให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติซีพีแรมมีรากฐานขององค์กรแห่งนวัตกรรม โดยใช้ต้นไม้วิเศษ เป็นพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จในการสื่อสารกับทุกคน ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อให้เข้าใจแนวทางในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างง่ายและรวดเร็ว อีกทั้งได้นำหลัก BCG Economy Model มาพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม โดยมุ่งเน้นการพัฒนา 3 ด้านไปพร้อมๆกัน ดังนี้ 1. เศรษฐกิจชีวภาพ เช่นโครงการสนับสนุนการปลูกกล้วยหอมทองปลอดสารเคมีให้กับเกษตรกร 2. เศรษฐกิจหมุนเวียน เช่นโครงการบริหารจัดการของเสียแบบผสมผสาน ลดของเสียที่แหล่งกำเนิด คัดแยกและจัดเก็บการนำของเสียกลับไปใช้ซ้ำ และการบำบัดที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 3. เศรษฐกิจสีเขียว เช่นโครงการพัฒนารางลำเลียงสินค้าแบบไม่ใช้ไฟฟ้าเป็นต้น จากนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมทั้งปกป้องสิ่งแวดล้อม และป้องกันมลพิษที่เกิดขึ้นจากธุรกิจขององค์กร เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนและสังคม ได้ดำเนินโครงการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปมากกว่า 8,300 ตารางเมตร สามารถผลิตไฟฟ้าทดแทนได้ 980,000 หน่วยต่อปี และลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ 678 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี